ขอขอบคุณเพจผู้แปลเคล็ดวิชาวันสิ้นโลกให้เสียงภาษาไทยโดยอีพากย์ อาชีพขั้นสองของอัศวินศักดิ์สิทธิ์คือเทียนฉีเจอหรือที่เรียกกันว่าผู้รู้แจ้งสวรรค์หลังจากเปลี่ยนอาชีพแล้วจะเพิ่มความสามารถในการควบคุมแสงศักดิ์สิทธิ์ของอาชีพ และในขณะเดียวกัน ความสามารถในการสร้างความเสียหายที่ค่อนข้างอ่อนแอในระดับแรกของอัศวินศักดิ์สิทธิ์ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยแต่เธอเป็นแค่อัศวินศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้พลังโจมตีก็น่ากลัวอยู่แล้วนี่คือตำราเปลี่ยนอาชีพเทียนฉีเจ๋อเธอเพียงแค่เชื่อมต่อจิตของน้องไนเชื่อมจิตสำนึกเข้าไปก็จะเห็นเงื่อนไขการเปลี่ยนอาชีพเทียนฉีเจ๋อไอเทมตำราเปลี่ยนอาชีพนักรบศักดิ์สิทธิ์ผลลัพธ์เมื่อถึงเงื่อนไขการเปลี่ยนอาชีพเปิดใช้งานตำราเปลี่ยนอาชีพสามารถเปลี่ยนอาชีพจากนักรบศักดิ์สิทธิ์เป็นเทียนฉีเจ๋อได้ เงื่อนไขในการเปลี่ยนอาชีพ 1. อาชีพแรกเป็นนักรบศักดิ์สิทธิ์ 2. เลเวลถึง 29 3. ผลึกศักดิ์สิทธิ์ 100 ชิ้น 4. จิตสำนึกผิด 100 ครั้งเหรอจิตสำนึกผิดหมายถึงจิตสำนึกผิดของพวกนอกรีตที่นับถือเทพปีศาจเธอยังจำทักษะสำนึกผิดที่ได้จากดันเจียนดินแดนระบาดคร่ำครวญระดับห้วงลึกได้ไหมต้องใช้ทักษะสำนึกผิดโดยเฉพาะถึงจะทำให้เกิดจิตสำนึกผิดต้องใช้ภายในครึ่งชั่วโมงหลังจากตายไม่งั้นวิญญาณจะสลายไปอาจารย์นี่ท่านรู้ได้ยังไงว่าผมมีทักษะนี้สำนึกผิดระดับ4ลบ ใช้กับพวกนอกรีตทำให้เกิดจิตสำนึกผิดสามารถใช้ได้ภายในครึ่งชั่วโมงหลังจากตายฉันได้ยินว่าเธอไปลงดันเจียนดินแดนระบาดคร่ำครวญก็เลยรู้ว่าเธอต้องได้ทักษะนี้แน่ๆนี่เป็นดันเจียนที่นักบวชต้องลง และฉันรู้จักเธอดีด้วยความสามารถของเธอต้องรวบรวมผลึกศักดิ์สิทธิ์ได้ไม่น้อยเกรงว่าผลึกศักดิ์สิทธิ์100 ชิ้นก็คงรวบรวมเสร็จแล้วแน่ใช่ครับงั้นก็แค่ภารกิจที่4ให้เสร็จก็สามารถเปลี่ยนอาชีพระดับ2ได้ที่แท้อาจารย์ก็วางแผนการเปลี่ยนอาชีพระดับ2ของฉันไว้ตั้งนานแล้วช่วงนี้มีภารกิจในเว็บไซต์ของสถาบันที่เกี่ยวกับพวกนอกรีต ความเป็นไปได้ที่จะได้รับจิตสำนึกผิดสูงมากเธอกลับไปดูสิครับอาจารย์ ในฐานะหนึ่งใน3มหาวิทยาลัยชั้นนำจำนวนนักเรียนทั้งหมดของมหาวิทยาลัยซูหางไม่ได้มากนักเท่าไหร่4ชั้นปีรวมกันก็มีแค่ 5,000 กว่าคนไม่ถึง1ใน3ของจำนวนนักเรียนในมหาวิทยาลัยอื่นๆนี่เป็นเพราะมหาวิทยาลัยซูหางลงทุนทรัพยากรให้นักเรียนเยอะมากไม่สามารถรับนักเรียนเพิ่มได้อีกแต่ถึงนักเรียนจะน้อย ภารกิจกลับเยอะมากตอนนี้เต็มไปด้วยภารกิจหน่วยกิตแต่ตอนนี้ฉันต้องการแค่ภารกิจที่เกี่ยวกับพวกนอกรีต จิตสำนึกผิดต้องการ100 ครั้ง ภารกิจแรกคงต้องตัดทิ้งไป ตรวจสอบหน่อยว่าเมืองหลวงเฟิงในภารกิจที่2อยู่ที่ไหนคำค้นหาเมืองหลงเฟิงเมืองหลงเฟิงตั้งอยู่ทางตอนเหนือของมณฑลชงซาน เมืองระดับ 5 มีสมบัติสวรรค์ระดับพิเศษผลไม้ยวนดูเหมือนจะไม่ใช่เมืองที่เจริญนักแต่มีผลไม้ยวนเป็นของขึ้นชื่อการพัฒนาคงจะดีกว่าเมืองหลีเจียงมากและในเมื่อมีกิจกรรมของพวกนอกรีต โอกาสที่จะได้รับจิตสำนึกผิดก็คงไม่น้อยคำเตือนภารกิจนี้ถูกจัดเป็นภารกิจระดับอันตรายสูงมีผู้รับภารกิจ2คนขาดการติดต่อแล้วโปรดเลือกว่าจะรับภารกิจต่อไปหรือไม่ยกเลิกยังคงรับภารกิจระดับอันตรายสูงเลยเหรอเช่นเดียวกับระดับความยากของดันเจียนภารกิจของสถาบันแบ่งออกเป็น4ระดับคือง่ายปกติอันตรายและอันตรายมากและภารกิจระดับสูงอัตราการเสียชีวิตอย่างน้อยก็อยู่ที่ 70% ขึ้นไปแน่นอนภารกิจที่เกี่ยวข้องกับพวกนอกรีตไม่มีอันไหนง่ายเลยก่อนไปฉันต้องเตรียมตัวหน่อยซะแล้ว ผีเสื้อดึงดูดนายท่านท่านมีอะไรจะสั่ง ทักษะระบุตำแหน่งใช้พลังเวทของผีเสื้อดึงดูดสร้างวงจรเวททำเครื่องหมายพิกัดมิติอสูรสุญญากาศสามารถใช้ความสามารถในการรับรู้ระบุตำแหน่งฉีกมิติและไปถึงตำแหน่งที่กำหนดได้ในทันทีเมื่อเจออันตรายที่ไม่สามารถรับมือได้ก็สามารถใช้สิ่งนี้หลบได้อย่างรวดเร็วการเดินทางไปทำภารกิจที่เมืองหลงเฟิงนี้มีหลักประกันเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งอย่าง ซื้อ potion ฟื้นฟูพลังเวทจากเว็บไซต์ของสถาบัน ในปริมาณที่เพียงพอก็สามารถออกเดินทางได้แล้วเทพโจอี้ เทพโจอี้ตัวเป็นเลยอ่ะโอ้ย FC นะคะพี่ขออะไรจะได้เปล่าสมกับที่ถูกขนานนามว่าเป็นผู้นำแห่งยุคทองใหม่พลังออร่านี้แม้แต่รุ่นพี่ปี4ก็เทียบไม่ได้เลยอ่ะวิทยาลัยสงครามห้องฝึกซ้อมโลหะผสมขนาดใหญ่พิเศษเฉพาะของอาจารย์ใหญ่ บอกว่าโจอี้รับภารกิจอันตรายสูงและออกจากสถาบันไปแล้วเหรอใช่ค่ะสถานที่ปฏิบัติภารกิจอยู่ที่เมืองหลงเฟิงมณฑลฉงซานเกี่ยวข้องกับพวกนอกรีต ภารกิจนอกรีต ดูเหมือนว่าเขาจะเตรียมตัว สำหรับการเปลี่ยนอาชีพระดับ2แล้วไอเด็กคนนี้มีความคิดที่ดีนี่ แต่ภารกิจที่เมืองหลงเฟิงนั่น ฉันเหมือนเคยได้ยินอาจารย์คนอื่นพูดถึงภารกิจที่เมืองหลงเฟิงนี้ตอนแรกในระบบภารกิจของสถาบันเป็นแค่ระดับปกติต่อมามีนักเรียนระดับ26คนหนึ่งและระดับ28อีก1คนรับภารกิจแล้วขาดการติดต่อหลังจากนั้นถึงได้ถูกยกระดับเป็นอันตรายสูง ภารกิจที่เมืองหลงเฟิงถือเป็นภารกิจที่ยุ่งยากในระดับอันตรายสูงอาจารย์ของสถาบันประเมินว่าต้องให้ผู้เชี่ยวชาญระดับ2ลงมือถึงจะสำเร็จ ทางนั้นน่าจะมีอะไรซ่อนอยู่สำหรับนักเรียนคนอื่นอาจจะลำบากหน่อยแต่สำหรับโจอี้ ก็ไม่เท่าไรหรอก2 เดือนนี้ฝึกฝนในดันเจียนของกิวเทียนวี่มาไม่น้อยโจอี้ระดับ29ต่อให้เจอผู้เชี่ยวชาญระดับ2ก็ไม่เสียเปรียบหรอกยิ่งไปกว่านั้นเขายังมีไพ่ตายอีกเยอะเฮ้ยย่าบันทึกว่าโจอี้ลาป่วยที่เหลือไม่ต้องสนใจ รอเขากลับมาแล้วค่อยเตือนเขาหน่อยค่ะ ระยะทางตรงระหว่างมณฑลซูหางและมณฑลชงซาน มีระยะทางหลายแสนกิโลเมตร ระหว่างทางมีพื้นที่อันตรายและดันเจี้ยนลับมากมาย โอ้โหพระเจ้าแสนกิโลเมตรเลยอ่ะ หากต้องการไปถึงเมืองหลงเฟิง ต้องออกเดินทางจากจัตุรัสวาร์ปของเมืองมหาวิทยาลัยหนิงอัน ใช้เวทวาร์ป 12 ครั้ง เปลี่ยนรถไฟความเร็วสูง 7 ขบวนถึงจะไปถึงเมืองหยงซิง เมืองเอกของมณฑลซั่วซาน ต่อไป ก็แค่ขึ้นรถไฟความเร็วสูงอีก2 ชั่วโมงก็จะถึง ฮะ พี่โจอี้ พี่ถึงหรือยังคะ ใกล้แล้วอีกชั่วโมงหนึ่ง โอเค ถึงแล้วอย่าลืมโทรหาหนูนะ คอมีนะจ๊ะว้าว ที่ห้อยมือถือของนายเป็น monster พิเศษของเมืองหนิงอัน หนูฉี นายเป็นคนเมืองหนิงอันเหรอ ใช่แล้วล่ะ เธอด้วยเหรอ ถ้าให้พูดถึงก็แค่ครึ่งเดียวแหละ คุณยายฉันอยู่ที่นั่น ตอนเด็กฉันโตที่นั่น แต่ว่าตอนนี้ จะไปแค่ช่วงปิดเทอมฤดูร้อนเท่านั้น เพราะมณฑลซูหางอยู่ไกลจากซงซานมาก นายไปเมืองหลงเฟิงเพื่อท่องเที่ยวหรือว่ายังไง พอดีว่ามีธุระต้องทำนิดหน่อยนะ แล้วพวกเธอล่ะ มาเที่ยวเมืองหลงเฟิงเหรอ ทักษะประเมิน ใช่ค่ะ ได้ยินว่าบ่อน้ำพุร้อนของเมืองหลงเฟิงดี พวกเราก็เลยคิดว่าจะมาแช่น้ำพุร้อน แล้วก็พักผ่อนหย่อนใจกัน เภสัชกรระดับ 13 ไปหนา ส่วนทรงเจ๊ข้างๆ เภสัชกรระดับ 13 หลิวเจีย ฉันชื่อไปหนานะ นี่คือเพื่อนสนิทของฉัน หลิวเจีย สวัสดีค่ะ ระดับของนายสูง ฉันประเมินไม่ได้ ดูจากออร่าแล้วเหมือนจะเป็นสายต่อสู้เหรอ คงงั้นมั้ง ฉันก็ว่างั้นแหละลางสังหรณ์ของฉันแม่นใช้ได้เลยนะ ฉันอิจฉาพวกสายต่อสู้จริงๆ ความแตกต่างของออร่าระหว่างอาชีพสายผลิต และอาชีพสายต่อสู้นั้นเห็นได้ชัดมาก ฉันถูกค้นพบก็เป็นเรื่องปกติ พี่ชาย เราแอดเพื่อนกันเถอะ ฉันกับเพื่อนสนิทเป็นเภสัชกรทั้งคู่ ต่อไปถ้าต้องการซื้อยาไม่ว่าจะเป็นฟื้นฟูพลังเวท หรือรักษาบาดแผลให้ส่วนลด 20% เลยนะ เป็นไงสนใจไหม ได้เลย ขอบคุณนะ ณ สถานีหลงเฟิง ยินดีต้อนรับ เวลาผ่านไปเร็วเหมือนกันนะเนี่ย พี่โจอี้ ถ้าต้องการอะไรติดต่อฉันได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ไว้พี่สาวคนสวยขอโทษจริงๆ แต่ดูนี่สิ ศาสนาเซิงหลิงสามารถนำพรที่ไม่สิ้นสุดมาให้ทุกคนได้นะจะบอกให้เป็นไงสนใจไหม บทของเรามีกิจกรรมพิเศษ เร็วๆนี้จะแสดงให้เห็นถึงพรของเทพเจ้าสนใจมาทำความเข้าใจได้นะ โอ้ผู้ชายสุดหล่อมีออร่าที่ไม่ธรรมดาเลย ต้องมีบุญสัมพันธ์กับพระเจ้าอย่างแน่นอน นี่ ศาสนาเซิงหลิง เทพเจ้าเซิงหลิง คือเทพเจ้าหลักองค์ที่ 7 ภายใต้เทพเจ้าสูงสุด ควบคุมวัฏจักรแห่งวิญญาณ มีพลังเทพสูงสุด ศาสนาเซิงหลิงของเราได้รับบัญชาจากเทพเจ้า จะจัดพิธีอันยิ่งใหญ่ในวันที่ 6 เมษายน เวลา 21 นาฬิกา ที่ชั้น 9 ของห้างสรรพสินค้าเฮิงหยางถึงเวลานั้น พลังเทพสูงสุดของเทพเจ้าเซิงหลิงจะปรากฏขึ้นณที่แห่งนี้เพื่อนำความตื่นตะลึงและการไถ่บาปมาสู่มิตรสหาย ขอให้พรเทพเจ้าเซิงหลิงคุ้มครองท่านตลอดไปไม่อยู่แล้วน่ากลัวชะมัดเลยวัฒนธรรมทางศาสนาของเมืองหลงเฟิงเฟื่องฟูขนาดนี้เลยเหรอรีบทิ้งของพวกนี้ไปเถอะทำไมเหรอมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าเธอไม่รู้ก็ไม่แปลกพี่ของฉันที่ทำงานที่นี่มาหลายปีบอกว่า เมื่อปีก่อนเมืองหลงเฟิงเริ่มมีร่องรอยของกิจกรรมทางศาสนา บางคนหลังจากเข้าร่วมศาสนาแล้วก็ได้รับผลประโยชน์เช่นค่าสถานะทั้ง4เพิ่มขึ้น level up แต่ต่อมาผู้คนพบว่าคนที่เข้าร่วมศาสนาภายนอกดูเหมือนเดิมแต่บุคลิกกลับเปลี่ยนไปราวกับเป็นคนละคนเลยล่ะ เพื่อนร่วมชั้นของพี่ฉันเดิมทีเป็นคนอ่อนโยนแต่หลังจากเข้าร่วมศาสนาเซิงหลิงก็กลายเป็นคนขี้โมโหอารมณ์ร้อนเรื่องเล็กน้อยก็โมโหเป็นฟืนเป็นไฟทำให้ครอบครัวของเขาตกใจมากศาสนาเซิงหลิงอธิบายว่าผู้ศรัทธาที่เคร่งครัดล้วนเป็นแบบนี้แต่ฉันรู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆนะแล้วปาฏิหาริย์ที่เขาว่ากันนั่นคืออะไรเหรอช่างเถอะพวกเราอย่าไปยุ่งกับเรื่องพวกนี้เลยใครจะไปรู้ว่าพวกเขากำลังวางแผนอะไรอยู่
ถึงแม้ว่าตอนที่ฉันอยู่ที่ป่าลมกดฉันเคยเห็นเทพแห่งแสงสว่างด้วยจิตสำนึกชั่วขณะแต่ปาฏิหาริย์ไม่ใช่ของหาง่าย นี่คงเป็นเบาะแสในการตามหาพวกนอกรีตเพราะการปลอมตัวเป็นศาสนาทั่วไปเป็นวิธีที่พวกนอกรีตใช้บ่อย